โพสต์โดนใจแด่เสาหลักของบ้านมาเติมพลังไปด้วยกันใครเหนื่อยใครท้อวันนี้โพสต์นี้ฟังแล้วจะใจฟูนะฉันเชื่อเสมอนะว่าคนที่ทุ่มเทเป็นเสาหลักของบ้านไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมมักจะได้ดีและไปได้ไกลเสมอในตอนจบของเรื่อง นะแด่เสาหลักของบ้านที่กำลังเหนื่อยจนอยากจะกองไว้ตรงนี้อ่านแล้วใจฟูแน่นอนฟังนะไอ้ตำแหน่งเสาหลักเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้มาเพราะเราเลือกหรอกนะ แต่มันมาเพราะสถานการณ์มันบีบให้เราต้องสู้ต้องแบกต้องเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนทั้งๆที่ในหัวใจมึงเอ้ยก็โคตรจะพังเลยด้วยซ้ำเหนื่อยเนาะท้อเนาะ อ่าไม่เป็นไรเลยที่จะรู้สึกแบบนั้นน่ะ แต่เชื่อกูอย่าง คนที่ทุ่มเทแบบไม่คิดชีวิต เพื่อคนข้างหลังไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามความลำบากของมึงวันนี้มันคือปุ๋ยชั้นดีที่กำลังสร้างรากฐานชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าใครมึงอาจจะมองไม่เห็นภาพตอนจบแต่ปลายทางมันสวยงามรออยู่เสมอจำไว้เพชรมันก็ยังจะต้องผ่าน สถานที่ทนแรงกดดันมหาศาลทั้งนั้นแหละวันนี้มึงอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นแค่ก้อนกรวดธรรมดาแต่วันหนึ่งมึงกลายเป็นเพชรที่เปล่งประกายออกมาเมื่อไหร่ใครก็หยุดมึงไม่อยู่ตอนจบของเรื่องนะละครหลักที่สู้ยิบตาแบบมึงเนี่ยแหละ ที่สมควรได้ยืนยิ้มสวยๆ ที่สุดละอ๋อ นะนี่คือความเป็นจริงความลำบากอืม ภาพคำว่าหน้าที่แบกครอบครัวมันเป็นไปด้วยสถานการณ์และเราก็มีโอกาสกว่าใครและเราก็ห่วงรักและห่วงทุกคนถึงยอมแบกทุกคนนะให้ภาคภูมิใจในตำแหน่งนี้ เนาะในสิ่งที่เราทำได้เพราะณวันนี้เราทำได้มองย้อนไปเราจะภาคภูมิใจในมุมที่เราทำถึงแม้บางครั้งอาจจะไม่พอใจหรือถูกใจทุกคนก็ตามแต่อย่างน้อยเราก็ได้อยู่ในณที่นี้ได้ช่วยเขาคำว่าเสาหลักเป็นเสาหลักให้กับคนอื่นผ่านพ้นมาแล้วเขาควรยืนอยู่ได้อย่าลืมตัวเองนะฮะอย่าลืมหลักแก่นของตัวเองที่ต้องยืนได้อย่างสง่างาม ในณบั้นปลายสุดท้ายชีวิตเรามองไปทางไหนเราจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำไว้อันนี้คือฟูในหัวใจเลยนะเซฟตัวเองไปด้วยดูแลคนอื่นไปด้วยหลักใจสำคัญ เป็นหลักของคนอื่นได้ก็อย่าลืมหลักของตัวเองควบคู่ไปด้วยกันนะคะทุกคนขอเป็นกำลังใจ นะเราต้องยืนอยู่ได้อย่างสง่างามแม้สุดท้ายนั้นไม่เหลือใครเรายืน เหลืออยู่คนเดียวก็ยิ้มได้ ในสติสัมปชัญญะการดูแลตัวเอง ผ่านพ้นจากการดูแลคนอื่นมาแล้วนะคะ